มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
เอาละครับอยู่กับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับสวัสดีครับน้องชายรายการใหญ่ครับที่บุรีรัมย์
ครับ
เจอกับเพชรดำเพชรยิงคาเดมี่ เคยเจอกันไหม
เคยเจออยู่ที่ค่ายเก่าต่อยก่อน <chuckles>
เอาไม่ไม่ไม่ได้เจอต่อยบนเวทีนะ
ครับผม
ไอ้นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ขยายความนี่นึกว่าเจอกันมาก่อนแล้ว
ครับ
เป็นไงกังวลอะไรไหมน้องไฟนี้
ไม่ครับ
รู้สึกไงบ้างพอรู้ตัวว่าได้ชกรายการใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วจะเจอกับเพชรดำ
ก็รู้สึกดีครับที่อย่างน้อยมีรายการใหญ่เรามีรายชื่อติดไปอยู่ด้วยครับ
อืมมีเป็นหนึ่งในคู่มวยที่ขึ้นชื่อว่าชกรายการใหญ่
ครับผม
ก็เป็นเกียรติประวัติกับตัวเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็กำลังลุ้นเสื้อสามารถอยู่
ครับ
ช่องเจ็ดสีเหลือไฟเดียว
ไฟต์เดียวครับ
แต่ว่าก่อนที่จะลุ้นเสื้อสามารถก็มีไฟสำคัญนี่แหละวันที่ยี่สิบหกกับเพชรดำ เราวางแผนเตรียมความพร้อมยังไงไว้บ้างครับกับเกมการชกบนเวทีน้อง
ก็ทางเทรนเนอร์ก็ให้มองว่า เขาเป็นมวยที่อาวุธหนักให้เก็บ เก็บอาวุธ
อืมอืม
แล้วก็แบบไม่ให้หลวมครับ
ไม่ให้หลวม
ครับ
แผนเบื้องต้นนี่วางไงตั้งรับหรือว่าดูไปก่อนเรื่อยๆตามเกม
ไปเรื่อยๆครับ ปรับไป ปรับไปเป็นยกครับ
อืมคิดว่าความหนักของแข้งเพชรดำนี่เราต้านอยู่ไหม
ต้านอยู่ครับ
และสิ่งที่คิดว่าของเราเนี่ยมีดีกว่าเพชรดำคืออะไรครับ
ความเร็วกว่านะครับ
ความเร็ว
ครับ
คิดว่าเร็วกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเร็วกว่าแบบนี้ก็คุมเกมได้สิแต่เพชรดำเขาจะมีลูกแปลกๆมา
ครับ ใช่ครับครับ
ใช่ไหมเรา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  มีการเตรียมความพร้อมป้องกันยังไงบ้าง
ก็ไม่ประมาทครับ ก็พยายามศึกษาเทปเขาครับว่าเขามีลูกไหนที่แบบ เป็นลูกจุดเด่นของเขา ก็คือแล้วก็ค่อยมาปรับแก้เอาครับ
อืมอืมอืม ครับ
ครับ
ครับตอนนี้การฟิตซ้อมมีสะดุดมีปัญหาอะไรไหมครับเรื่องสภาพร่างกาย
ไม่ครับ ไม่สะดุดครับตอนนี้ก็ครับก็
ไม่สะดุดเลย ชกร้อยสามสิบห้าปอนด์
ใช่ครับ
น้ำหนักเก่งเลยไหม
ได้ครับได้ครับ
น้ำหนักเก่งเลยเนาะเพราะเราเป็นแชมป์รุ่นนี้อยู่
ครับ
คิดว่าจะชนะได้ไหม
คิดว่าต้องได้แล้วครับครับ
ได้เนาะ ทำไมถึงทำให้คิดว่าเราชนะได้แน่ๆ
เราไม่กดดันครับ
อืมไม่กดดัน
เราปล่อยต่อยตาม ตามสไตล์ของเราครับก็คือ
อืมอืม
ถ้ากดดันมากมันก็ อืม มันมีผลต่อการต่อยไปมัน
อืมยิ่งกดดันมันทำให้เกมมันบีบเราด้วย
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้นะอ่ะสุดท้ายน้องศึกแห่งศักดิ์ศรีนัดใหญ่ฝากลายแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ ก็ฝากเชียร์เหนือธรณีสามชัยพิเศษสุขครับ ก็ เอ่อ ออกไปเต็มที่แน่นอนครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผมครับ
ครับผมขอโชคดีครับน้องครับ